หลานตา ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ มันมืดนะ ไปนั่งตรงที่สว่างเถอะ วรุตาขอนั่งตรงนี้ล่ะคุณตา มันมืด มันก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของน้องคนหนึ่งกับคุณตา มันเรื่องอะไรกันเหรอ เล่าให้ตาฟังหน่อยสิ มันแสนเศร้ามากเลยค่ะคุณตา วรุตาแค่ได้ฟัง คราวที่แล้ววรุตาก็จิตตก คราวนี้มันเหมือนกับ ไม่มีอะไรเลยค่ะคุณตา มัน มันมีแต่ความว่างเปล่า มันไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลย มันยิ่งกว่าอึ้งค่ะคุณตา แสดงว่า เรื่องนี้ก็คงจะรุนแรงกว่าเรื่องที่แล้วมาก มากๆเลยค่ะคุณตา วรุตาก็ไม่คิดว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ จะไม่มี จิตสามัญสำนึกในความเป็นพ่อเป็นแม่แม้แต่สักนิดเดียวเลยค่ะคุณตา พ่อแม่รังแกฉันอีกแล้ว ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้นะ วารุตาก็ไม่เข้าใจค่ะคุณตา ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้ ไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะ ตาก็เหนื่อยใจเหลือเกินหลานเอ้ย ไหนเรื่องมันเป็นยังไงเล่าให้ตาฟังหน่อยสิ พ่อแท้ๆข่มขืนลูกมาเป็นระยะเวลาห้าปี แม่บังคับให้กินยาคุมค่ะคุณตา ตาเจอเรื่องแบบนี้ ก็อึ้งไปเหมือนกันหลานเอ้ย ไม่รู้จะพูดจะถามจะตอบอย่างไร ในเมื่อพ่อแม่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์หรือพระในบ้าน กลับเป็นผู้ที่ทำร้ายลูกซะเอง ตาก็หมดคำ ที่จะพูดเหมือนกัน น้องถูกข่มขืนตั้งแต่อายุ สิบสอง จนถึงอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ โดยแม่รับรู้เห็นตลอดเวลา ลูกก็ขอร้องให้แม่ช่วย แม่ก็บอกว่ายอมพ่อไปเหอะ ยอมยอมไปเหอะ อย่ามาดื้อรั้น ให้ยอมพ่อไป แล้วตอนที่พ่อนอนกับลูกสาวนะคะคุณตา มันบาดตาเหลือเกินค่ะคุณตา แม่นอนอยู่ข้างลูก ลูกที่โดนพ่อกระทำต่อหน้าแม่ เป็นอะไรที่วรุตาสุดทนมากเลยค่ะคุณตา วรุตาไม่รู้จะพูดยังไง เคสนี้เป็นเคสที่สะเทือนใจมากๆเลยค่ะ เศร้าใจหลานเอ้ย เศร้าเวรกรรม ฝ่ายผู้เป็นพ่อก็ให้ฝ่ายแม่ไปซื้อยาคุมมาให้ลูกกิน เพื่อที่จะไม่ให้ลูกท้อง ครั้งแรกที่ฝ่ายพ่อกระทำกับลูก นั่นก็คือกระทำข้างทางกับคุณตา แล้วข้างทางนั้นมืดมิดมาก ลูกจำเป็นต้องยอมตอนครั้งแรกนั้นก็คือตอนที่น้องอายุ สิบสอง ปีค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคุณตา ทำทุกวันเลยค่ะ ข่มขืนลูกทุกวัน เป็นอย่างนี้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีค่ะ ถ้าลูกขัดขืนพ่อก็จะทุบตีจนตัวน้องฟกช้ำไปหมดเลยค่ะ และเวลาตีนะคะคุณตาก็จะตีตรงศีรษะค่ะ ตบหัวค่ะคุณตา น้องก็เลยกลัวเลยต้องยอมค่ะ ไปบอกกับแม่ แม่ก็ตีอีก บอกเขาว่าพ่ออยากจะได้อะไรก็ยอมไปเถอะ อย่าไปขัดขืนพ่อ โอ้โหคุณตา วรุตาได้ฟังแบบนี้ รู้สึกเศร้าใจมากเลยค่ะ มีแม่ มีพ่อ แต่ไม่มีใครที่จะปกป้องคุ้มครองลูก ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนั้นได้เลย ส่วนอันตรายนี้ก็มาจากพ่อจากแม่ของตัวเองนั่นเอง ศีลธรรมไม่มีเลย ตาไม่รู้จะพูดอย่างไรหลานเอ้ย แล้วเป็นอย่างไรต่อล่ะ เมื่อพ่อได้นอนกับลูกมานานเกิดความหึงหวงกับคุณตา แล้วก็กลัวว่าลูกจะหนีไปด้วยค่ะ แม้กระทั่งลูกจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ล็อกประตูค่ะ ลูกเข้าห้องน้ำเสร็จถึงบอกตะโกนให้พ่อหรือแม่มาเปิดประตูให้ ถึงจะได้ออกค่ะ ทุกอย่างจะต้องอยู่ในสายตาตลอดเลยค่ะ โรงเรียนก็ไม่ได้ไปค่ะ น้องจบไม่จบป ห้าด้วยซ้ำไปค่ะ ให้อยู่แต่ในบ้าน แล้วบ้านของครอบครัวนี้นะคะ เป็นบ้านกระต๊อบที่อยู่ตามชายนาทุ่งนานะคะคุณตา ซึ่งห่างจากบ้านผู้คนประมาณสองกิโลเมตร น้องคนนี้จะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ค่ะคุณตา จนสุดท้ายน้องก็เลยตัดสินใจหนีมาตอนกลางคืนกับคุณตาวิ่งไปบ้านอาซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของตัวเอง หกสิบ กิโลเมตรค่ะ ทั้งวิ่งทั้งเดินเพื่อไปขอความช่วยเหลือ จนสุดท้ายคุณอาก็ได้ช่วยเหลือเอาไว้ค่ะ ส่วนพ่อพอรู้ข่าวว่าลูกสาวหนีมาและมาอยู่กับบ้านอานะคะ ก็ตามมาอาละวาดค่ะคุณตา จะเอาลูกคืนไปค่ะ ฝ่ายอาเขาก็ไม่ยอมค่ะ พอได้รู้ทราบข่าวแล้วว่าพ่อได้ข่มขืนลูกเป็นระยะเวลาห้าปี แถมแม่ก็รู้เห็นเป็นใจด้วยค่ะ ถ้าปล่อยไปอยู่กับพ่อกับแม่น้องก็คงจะไม่มีชีวิตกลับมาแน่นอนค่ะ ฝ่ายอาก็แจ้งความค่ะ ข้อหาบุกรุกและก็ข่มขืนผู้สืบสันดานค่ะ ฝ่ายแม่โมโหใหญ่เลยค่ะคุณตา บอกว่าบอกกับอานะคะว่ามึงเอาลูกคนนี้ไปเลย กูไม่เอาแล้ว กูไม่นับมันว่าเป็นลูกกูอีกแล้ว แล้วก็ให้พวกมึงไปถอนฟ้องซะด้วย แล้วอาของเด็กเขาไปถอนฟ้องไหมละหลาน ไม่ถอนกับคุณตา เขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ฝ่ายผู้เป็นพ่อนะคะ ก็โดนตำรวจจับ แล้วก็บอกว่าใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เมื่อออกมาแล้วเนี่ย เขาจะฆ่าให้หมด คือจะฆ่าลูกของตัวเอง จะฆ่าเมียของตัวเอง แล้วก็จะฆ่าอาคนที่มาเกี่ยวข้องด้วยค่ะคุณตา และที่ประหลาดใจนะคะ ฝ่ายผู้เป็นแม่นะคะ วิ่งไปหาประกันเพื่อที่จะมาประกันตัวสามีให้ออกมา ทั้งที่เขาขู่ว่าจะฆ่าผู้เป็นแม่ด้วยนะคะ วารุตาก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยค่ะ ไม่เข้าใจมากๆเลยค่ะ หน้ามืดตามัว จนแยกแยะไม่ออก อันไหนดี สิ่งไหนชั่ว คำว่าศีลธรรม คงจะไม่มีกันเลย และมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณตา วารุตาว่ามัน มันผิดปกติมากๆเลยค่ะ ฝ่ายผู้เป็นพ่อให้ภรรยาตัวเองเปิดหนังโป๊ แล้วฝ่ายผู้เป็นพ่อดูหนังโป๊ว่าเขาทำกันแบบไหน ก็กระทำกับลูกแบบนั้น โดยที่แม่ก็อยู่ข้างๆตรงนั้นละค่ะคุณตา คุณตาวารุตารับ รับไม่ไหว รับไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ ตาก็หมดคำพูดลานเอ้ย ตาไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร ไม่คิดว่าในสังคม ที่นับถือศาสนาพุทธ จะไม่มีศีลธรรมกันได้ถึงขนาดนี้ เขาคงคิดว่าน้องคนนี้คงจะไม่ใช่ลูกของเขามั้งคะ เพราะว่าน้องเขาอยู่กับตากับยายจนถึงอายุ สิบสอง ปีค่ะ จนถึงมาอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็โดนกระทำตั้งแต่มาอยู่กับพ่อกับแม่เป็นต้นมานี้ละค่ะ น่าสลดใจเหลือเกิน แล้วตอนนี้น้องก็เป็นแบบไหนบ้างล่ะ ตอนนี้ก็มีหน่วยงานเข้ามาช่วยด้วยค่ะคุณตา แล้วก็ก็มีทางเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ได้รับการดูแลน้องก็เป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ น้องเขาก็ตั้งใจนะคะคุณตาว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เขาก็จะไม่กลับไปหาพ่อกับแม่ของเขาอีกค่ะ ก็ไม่สมควรจะกลับไปแล้วล่ะ กลับไปก็มีแต่เรื่องปวดใจ ตอนนี้ชีวิตของน้องก็ก็เหมือนกับมีแสงดาวอยู่บนท้องฟ้านี่ไงคะคุณตา ถึงแม้ว่าจะมีความมืดมิด แต่ก็ยังมีแสงดาวนับร้อยดวงพันดวงที่คอยส่องแสงสว่างให้กับน้องค่ะ แล้วก็วรุตาก็หวังว่าขอให้น้องเขานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เขาได้เจอแต่สิ่งดีๆ ชีวิตอนาคตสดใสด้วยค่ะ ตาก็เช่นเดียวกันนะ ขอภาวนาให้หลานได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้เจอแต่คนดีๆนะ ขอบคุณแทนน้องด้วยค่ะคุณตา ขอบคุณมากๆค่ะ คุณตากลับเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเดินไปส่งนะคะ ไปจะหลานไปขอบใจมากนะ